นี่นะคะเราเจอคนดังค่ะทุกคน
คนดังอันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
พันว่าพันว่าใช่พันว่า
อ้าว
เคยเจอ
รู้จักกัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปม.กรุงเทพหรือว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ก็คือจะเล่าก่อนคือเราสมัครทุนไปนะคะ เป็นทุนของม.กรุงเทพก็คือยื่น port อะไรอย่างนี้ไปใช่ไหม แล้วทีนี้คือติดสัมภาษณ์ค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ด้วยทุน Digital Gen Z นะคะ หรือว่าเป็นทุนเฉพาะสำหรับยูทูบเบอร์หรือว่า game caster อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเราติดสัมภาษณ์ค่ะทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพาให้ดูบรรยากาศว่าที่ม.กรุงเทพนะคะ เป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศหลังสัมภาษณ์เสร็จเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรามากัน 3 คนนะคะ ก็จะมีคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ นี่ แพลนกล้องนี่ค่ะ คนนั่งแล้วก็คนขับ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ถามความสัมภาษณ์ว่าต้องตื่นเช้า
ง่วง
ตัวเลยสิคะเจ้าตัวนอนไม่หลับได้ข่าวว่านอน
ง่วงค่ะ
เอ้ยนอนไม่หลับเลยทุกคนเรานอนไม่หลับเลยจริง ๆ คือแบบไม่หลับไม่หลับคือไม่หลับอะ คือแบบ ใช่ไม่หลับไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนอะ
ตื่นเต้นมาก
โห
ไม่มันไม่ได้ตื่นเต้นแต่มันแบบมันไม่ง่วงอะแล้วมันก็ไม่หลับเลยนอนพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้น
ก็คือกังวลนั่นแหละ
วัน
เออ
ความแบบกังวล
ปกติหลับไม่ตื่นเลย 7 โมงเที่ยง
ธรรมดาเดี๋ยวคืนนี้หลับเป็นตาย
ใช่คืนนี้น่าจะหลับเป็นตายค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะแวะซื้อของกินก่อนเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลย
อันนี้กี่โมงคะออกจากบ้าน
บ๊ายบาย ตอนนี้เวลา 6:49แล้วนะคะ ไม่เห็นนี่
แล้วสัมภาษณ์กี่โมง
สัมภาษณ์ตอน9 โมง9 โมงค่ะ ก็คือออกจากบ้านเร็วอยู่นะ ใช่ นี่ก็เร็วอยู่ เพราะว่าเราอยู่สุพรรณใช่ไหม แล้วทีนี้ก็คือต้องออกเผื่อนะคะ เพราะเขาอะให้ไปถึง ก่อนเวลาสัมภาษณ์อะ30 นาที ใช่ ก็คือต้องออกก่อนประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน บ๊ายบาย
มาแล้วนะคะ เป็นชื่อหมายเลขแรกเลยค่ะ สัมภาษณ์คนแรกค่ะ เขาให้เอกสารมากรอก เกี่ยวกับ ผลงานเด่นๆ เดี๋ยวสัมภาษณ์ 9 โมงนะคะ ตอนนี้
มีให้กรอกเกรดด้วย
กรอกเกรดด้วย โอเค เกรดเพิ่งรู้พอดีเนาะ 4.00 ทุกวิชา
นี่อันนี้ GPA รวมไม่ใช่สิ
อ๋อเขา GPA รวมเหรอ ตอนนี้เวลา 9:49 ค่ะ
ผลงานเด่นๆคืออะไรอ่ะ
งานเด่นๆนะคะ คืออะไรบ้างเนาะ ก็ เคยทำอะไรบ้างอะ ทำอะไรนะยูทูบเบอร์ แล้วก็รีวิวสินค้าเหรอ คำว่าเด่นของเขาเอาแง่ไหนเนาะ
นั่นน่ะสิ
อย่าก้มมากเกินค่ะ เด่นด้านไหนลืมถามพี่เขา เป็น เชียร์ลีดเดอร์เหรอข้อ1 2 3ไป ไม่รู้เขาจะเอาด้านไหนบ้างเนาะ ยูทูบเบอร์มีคนติดตามเท่าไหร่ เคยขายสินค้าอะไรทางออนไลน์ แล้วก็ รีวิวสินค้าอะไรมาบ้าง ค่าตัวมูลค่าเท่าไหร่บ้าง เป็นพรีเซนเตอร์อะไรบ้างนะคะบรรยากาศตึกข้างหน้านั่นคือตึก H เนาะติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็นี่คืออาคาร 3ที่ใช้ในการสัมภาษณ์นะคะ มีบันไดเลื่อน แล้วก็นี่คือห้อง Image ห้องนั่งพัก นี่คือคนแรกค่ะที่จะได้เข้าสัมภาษณ์
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย ใช้ทั้งยาดม
จริงๆนะ
เมารถทั้งที่ไม่เคยเมา <laughs> รู้สึกจะอ้วก อีก10 นาทียาดมสูดไปหมดหลอดแล้วมั้ง
เออสูตรตลอดทางที่ผ่านมา
ไหนขอดูผลงานที่มีอะไรบ้างคะนึกไม่ออกได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ อาจจะเห็นแบบนี้ เดี๋ยว
เห็นปะ
ก็เห็นอยู่นะ
อืมประมาณเนี้ย
ประมาณเนี้ยนึกไม่ออกละ สู้ๆโชคดีโชคดี
อันนี้คนแรกวะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมขออัดคลิปหน่อยครับ
คนที่เท่าไหร่อ่ะ
ผมหมอคนสามรู้จักผมไหม
รู้จักสินี่ไงว่าดีเจดิมเมอร์
ไหน ดีเจดีเมอร์3 ล้านกว่าใช่ไหม
ครับผมครับผม
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะเอายืนคู่กันหน่อย
นี่นะคะเราเจอคนดังค่ะทุกคน
คนดังเดี๋ยวไปเรียนด้วยกันเนาะ
ครับผมอันนี้สมัครไว้
สมัคร
นิเทศอะไรครับ
นิเทศ การแสดง
อ๋อของผมเรียนอีเวนต์อ่ะ
อ๋ออีเวนต์
อีเวนต์เหรอ
ครับผม
สวัสดีค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับผม
พันปะพันปะ
อ้าว
เคยเจอ
รู้จักกันหมด
สกุชชี่เราใช่ไหม
เจอนานแล้วหลายปีแล้ว
ได้ สวัสดีค่ะโชคดีทุกคนเนาะ
นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดหมดเลย
ซ้อมหลังเรา
ต้องกดซ้ำเลยใช่ไหม
สัมภาษณ์คนที่เท่าไหร่คะ
ที่สองค่ะ
ที่สองนี่คนที่หนึ่งหนูละคะ
อันนี้เมื่อกี้หนูไม่ได้ดูอันดับแต่เพื่อนบอกว่าอยู่ที่เจ็ด
ที่7นะคะ
ท้ายๆ
ถ้าทางเขาจะรับหมดเนี่ยคุณสมบัติได้หมด
โอ้ โอ้ ผมเคยดูอยู่
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นอยู่
จริงปะ ตอนผมสั้นเนี่ยเมื่อก่อนผมสั้นเออตอนผมสั้น
ใช่ ตอนผมสั้น เมื่อก่อนจำได้เลย ไปทำเพลงกับรัชโยใช่ไหมคนเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตื่นเต้นกันหรือเปล่าคะ เมื่อคืนนอนหลับไหม
นอนหลับหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ตื่นเช้ามากค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นกันหมดเลย
ตื่น6 โมงค่ะก็ยังออกจาก
ตื่นมาใส่บาตรก่อนอันดับแรก
10 นาทีเองก็สัมภาษณ์เนาะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะเป็นตัวของตัวเอง
เรามาถึงผู้สัมภาษณ์คนแรกของเราแล้วนะครับผม
<laughs> สัมภาษณ์คุณ
ค่ะ Punchy Smilely ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
วันนี้แบบเตรียมพร้อมมาเยอะไหม
โอ้ยเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยไม่หลับเลยจริงๆไม่ได้นอนเลย
นอนไม่หลับนี่คือเตรียมมาเยอะ
ไม่เลย
เราเล่นนะแล้วแบบว่าคิดว่าติดไหม
ยากอันนี้หนูมีคู่แข่งเยอะมากหนูคู่แข่งเยอะแบบ ใช่เขาไม่จำกัด ว่า ตามศักยภาพก็ความสามารถ
อะไรจ๊ะ
พี่เทรนน้องหน่อยสิคะในฐานะที่ผ่านการสัมภาษณ์แอร์มาหลายรอบมาก
เทรนไปแล้วเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะก็คือการเป็นตัวของตัวเองนะคะ หายใจเข้าลึกๆเป็นตัวของตัวเองไม่เฟกนะคะที่สำคัญไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้นะคะไม่ต้องไปพยายามหาข้อมูลว่าอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น
ใช่ไม่ต้องแข่งกับคนอื่นที่สำคัญคือแข่งกับตัวเองก็คือ การนี้อันนี้ใครที่จะรู้สึกชนะใจกรรมการได้คือการชนะใจตัวเองนะคะถ้าเราสามารถควบคุมความตื่นเต้นได้นั่นก็คือผ่าน
พูดดีค่ะตบ
พูดดีไปสัมภาษณ์แทนน้อง
ได้ แล้วเชิญนักเรียนมา
ตอนนี้กรรมการก็กี่โมงแล้วนะคะ สุพนุชคะ
9 โมงกว่าๆไม่ได้ใส่นาฬิกา
นัด สัมภาษณ์9 โมงแต่กรรมการยังมาไม่ครบ แต่กรรมการทยอยมาแล้วนะคะ คุณพี่สาวขอไปห้องน้ำค่ะกำลังกลับมา โอเคโชคดีนะจ๊ะ สู้ๆเป็นตัวของตัวเองข้อมูลเยอะมากเลยพูดไปเรื่อยๆคนแรกค่ะสัมภาษณ์คนแรกค่ะ เขาน่าจะมา
มานี่ให้มาฝากมาไหม
ทำไมล่ะเตรียมแล้วนะ ถ่ายรูปรอบสอง
พี่กิโนพี่กิโน
คนนี้ใคร
ของทุนเดียวกัน
ทำไมแต่งชุดแบบนี้
เขามาขอทุนนั่นแหละทุนเดียวกัน
เรียนปีหนึ่งเนี่ยนะ เข้าไปแล้ว น้องพันธุ์เข้าไปแล้ว คนที่หนึ่ง พัน พัน สู้ๆยิ้มยิ้ม <laughs> มาแล้วค่ะ ทั้งหมดกี่นาที
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเรียกแก๊สแล้วกัน
เดี๋ยวเลิกโดนเรียกแล้วโดนเรียกแล้ว
เออ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเรียกแก๊ส เย่เย่เย่ มอตรงไหนวะรังสิตรังสิต
เมื่อกี้นานปะ มันนานเขาเราก็ชวนคุยด้วยก็ตกนะ
สู้ๆนะทุกคน
เดี๋ยวมา
เป็นไง โอเคไหม
เออฉันก็แบบก็ขำเขาก็ขำ
ชิวๆ
ใช่แล้วเขาก็ให้เปิดคลิปให้ดูว่าแหละแล้วเขาก็ถามว่ามี vlog อะที่เป็นเกี่ยวกับ vlog ไหมพันก็เปิดคลิปไอ้ที่ไปฮ่องกงอะที่เราไปฮ่องกงกันนะให้ดูแล้วก็มีหน้าเจพอยเจพีทด้วยแบบขึ้นโปรเจคเตอร์อันใหญ่เลยอะ
อืม อืม อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็พูดถึงอุปกรณ์ว่าตอนนี้ใช้อุปกรณ์ยังไงอยู่
อืม
เหมือนในคลิปที่พันทำอ่ะกล้องมันเบลอมากแล้วก็แสงมันจ้าเกินอะไรเงี้ยพันก็บอกว่าตอนแรกอ่ะใช้แค่กล้องตัวเดียวกล้องแบบถือปกติอ่ะแล้วทีนี้บอกเขาว่ามาทำกล้องพันหาย <laughs> มาก็เลยต้องซื้อใหม่ให้ เออนั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่ามันดีกว่าเดิมแล้วใช่ไหมมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปกันอีกรอบนึงนะคะ ก็คือที่เราไปสัมภาษณ์ทุนมาใช่ไหม เป็นทุน Digital Gen Z นะคะ นี่จะเป็นพอร์ตที่เราใช้ยื่นไปนะคะ ก็ปรึบๆข้างในก็จะประมาณนี้ โอ้ยไม่เห็นเลย ใครอยากให้เปิดพอร์ตหรือว่าแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำแยกคลิปให้จริงจังเลยนะ เผื่อใครแบบอยากเอาไปเป็นแนะแนวทางในการขอทุนนี้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกรอบนึงนะคะ ว่าบรรยากาศแล้วก็ การคำถามของกรรมการนะคะ ประมาณไหนเนาะ ก็คือเข้าไปอ่ะจะมีกรรมการนั่งอยู่ประมาณ7คนนะคะ แล้วก็จะเป็นเก้าอี้นั่งตรงกลางให้เรานั่งนะคะ เพื่อกรรมการจะได้แบบยิงคำถามมาใช่ไหม แล้วก็เข้าไปเลยเขาจะถามให้แนะนำตัวนะคะ แบบชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรอะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นคำถามแบบ แต่ละคนจะเจอเลยนะคะ ก็คือถามประมาณว่าทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ทำไมถึง แล้วถ้าไม่ได้ทุนล่ะจะไปทำยังไงต่ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็แนวนี้เลยนะ คือมันไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ ก็คือกรรมการน่ารักมาก คือแบบเฮฮาสามารถชวนคุยได้สามารถถามก็คือถามได้เลย อยากรู้อะไรก็คือถามได้เลย คือมันอย่างนั้นจริงๆนะคะ แบบไม่ได้ซีเรียสว่าถามเป็นวิชาการอะไรแบบนั้นขนาดนั้นนะคะ ใช่ ก็คือเรารู้สึกแบบ happy มาก ก็คือ เราอะเลือกสาขาศิลปะการแสดงไปใช่ไหม แล้วคือกรรมการก็แบบเหมือนเป็นห่วงว่าแบบสาขาเนี้ยมันเรียนหนักมากๆเลยนะ จะไหวหรอ จะทำ YouTube ไปด้วยไหวหรอ เขาก็บอกว่าให้เรากลับมาคิดให้ดีๆนะว่าจะเลือกเรียนสายนี้จริงๆใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ เราก็แบบ ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์อะ แล้วเรา ต้องซ้อมบท ต้องเต้น ต้องร้องด้วยอะ มันจะไหวไหม คือเขาบอกว่า สาขาศิลปะการแสดงอะเรียน7วันเลยนะทุกคน ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แล้วก็เรียนแบบทั้งวันอะมันหนักมากๆ เราก็แบบ หนูต้องกลับมาคิดจริงๆแล้วอะไรแบบนี้ก็ตอบกรรมการไปด้วยน้ำเสียงที่แบบเริ่มไม่มั่นใจว่าจะเรียนสายนี้ไหวไหมอะไรแบบนี้แต่กรรมการก็เขาก็พูดดีมากๆเลยนะว่า แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับนะว่าถ้าสมมติว่าอยากเรียนอันนี้จริงๆอ่ะก็ให้ลองดูสักเทอมนึงก่อน ถ้าไม่ไหวก็คือค่อยย้าย แต่ว่าก็คือแนะนำว่าให้ไปคิดให้ดีๆอันเนี้ยก็เพื่อนๆถ้าใครเลือกสายหรืออะไรเงี้ยก็คิดให้ดีๆนะว่าอยากเข้าสาขาไหน เพราะว่ามันก็สำคัญมาก ถ้าทำเรื่องย้ายมันก็ยากมากๆเลย เขาก็บอกว่ามันยุ่งยากมากอะให้คิดให้ดีไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับทุนที่ ไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็คลิปนี้เราก็ให้แนะแนวได้เพียงประมาณเท่านี้เนาะ เพราะถ้าแบบบอกทุกข้อเลยมันก็จะเป็นการแบบ เหมือนเอาข้อสอบมาบอกอะทุกคนขอบอกเป็นแนวทางประมาณนี้ละกันนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย